การ์ป ไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่การ์ป ว่าลูกของฉันกำลังจะเกิด แต่ว่า น่าเสียดายที่ป่านนั้นฉันคงจะไม่อยู่แล้ว
เอ้ย
เพราะงั้นล่ะฉันถึงได้บอกกับนาย
เอ๊ะ
ที่ ปกป้องลูกฉันให้ทีนะ
อย่าพูดเอาเองจะได้ไหม
ไม่หรอก นายน่ะทำได้
泣き虫だった頃の僕を思う誰かの背中を
อ๋อ เอสทำอะไรเนี่ยตาแก
อยากจะออกทะเลอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมให้ไปเด็ดขาด
เชื่อ พ่อแม่ก็ไม่ใช่อย่ามาพูดจาอวดเบ่งนะ ทำไมฉันต้องทำตามด้วยล่ะตาแก
เรียกว่าปูสิฟ้า
ฉันจะเป็นโจรสลัด
ถ้าเป็นทหารเรือซิ
โจรสลัด
ทหารเรือ
โจรสลัด
ทหารเรือทหารเรือ
โจรสลัด โจรสลัด
อาจจะรับมือยากยิ่งกว่าโจรสลัดซะอีกละมั้งเนี่ย
やっぱりまだ歩いてくよさ
ฉันไม่เห็นใจพวกวายร้ายหรอก
立ち止まることなく流れる
แต่กับครอบครัวน่ะอีกเรื่อง
ないように何度も立ち向かい続けよう大切
ฉัน
なもの失いたくないから
ฉัน ควรต้องทำแบบไหน เอสแก ทำไมถึงไม่ใช้ชีวิตตามที่ฉันบอกอะ
夕暮れに舞う鳥のように見えない明日を探してる。つまずきながら怖くても足元に目は落とさないよ。諦める言葉は転がってるけど諦めない心は一つだけ。喜び悲しみ乗り越えては少しずつ歩いてくよ。僕の中に流れる声はずっとずっと僕を支えてる。